สี่มาบยางพรนะครับ สร้างมาโคตรนานเลยครับ
เนี่ยเป็นถนนเส้นที่ทดสอบหญิงตั้งครรภ์เลยว่าถ้าใครผ่านถนนเส้นนี้ใน 3-4 เดือนได้คือลูกในท้องคือรอด
ทุกวันเนี่ยไม่มีจะกินกันอยู่แล้ว
ที่บ้านนะซื้อสแลมเขียวๆมาคุมทั้งบ้านเลยนะเพราะว่ามันฝุ่นเยอะ
นานมากแล้วน้องพี่เคยอยู่ตรงที่เก่าอ่ะมันเขาก็ทำถนนเนี่ยคือตั้งแต่ลูกยังเด็กอยู่เลยอ่ะ
น่าจะประมาณที่จำได้น่าจะ6-7 ปีแล้วมั้ง6 ปี5 ปี6 ปีประมาณนี้ครับนานมาก คือนานแบบโอ้โห
ถนนเส้น 3013 ถูกวางแผนสร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ที่อาศัยอยู่ในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลมาบยางพร ซึ่งมีจำนวนมากกว่า 20,000 คน และมีประชากรแฝงนับแสนคน ถนน 3013 เริ่มก่อสร้างตามสัญญาตั้งแต่ 20 มีนาคม 2561 มีระยะทางการก่อสร้างทั้งหมด 16.46 กิโลเมตร ใช้งบประมาณมากกว่า 540 ล้านบาท วันสิ้นสุดโครงการตามสัญญาเดิม คือวันที่ 4 กันยายน 2563 แต่ได้มีการขยายสัญญาออกไปเป็น 15 พฤศจิกายน 2564 แต่ปัจจุบัน ถนนเส้น 3013 เส้นนี้ยังคงสร้างไม่เสร็จ และส่งผลกระทบต่อผู้คนมากมาย
ปัญหาสั้นๆคือรถติดครับรถติดการจราจรไม่สะดวกแล้วก็ ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อทำให้เกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยครับเหตุการณ์ที่ผมไม่คาดคิดก็คือว่าออกไปเนี่ยผมก็ขับด้วยความระมัดระวังของผมแล้วครับก็ ไปเขาโดนเบียดแล้วก็มาลงหลุมแล้วก็ล้มครับ ล้มที่หน้าหมู่บ้านเลย ทำให้ หัวเข่าแตก
เราจะตื่นประมาณสัก6 โมงเราก็ต้องขยับเวลาขึ้น มันเหมือนจะติดบางวันก็ต้องไปสายพอสายปุ๊บเราก็ต้องลาครึ่งวันไอ้ส่วนที่สายอ่ะเพราะว่าบริษัทเขาไม่รับผิดชอบแล้วเรื่องที่ว่าเราไปสายที่เกี่ยวกับ ฝนตกและรถติด
โควิดนี้ตอนนี้ผมไม่ได้กลัวละตอนนี้ผมกลัวเป็นโรคปอดเพราะเกิดจากฝุ่นมากกว่า เพราะว่าตั้งแต่ถนนเส้นนี้ทำอ่ะผมก็เริ่มใส่แมสก่อนที่โควิดจะมาอีกนะ ฝุ่นตอนนี้ก็ฝุ่นเข้าบ้านก็สามารถสร้างบ้านได้หลังนึงแล้ว
วันหยุดก็ชอบไปนั่งกินส้มตำอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้ผมไม่ไป เพราะว่า เหมือนที่ผมบอกว่าไปนั่งกินข้าวมันเหมือนไปนั่งเคี้ยวฝุ่นอ่ะ
ก็น่าจะเป็นพวกร้านขายของอ่ะ บางทีฝุ่นพวกฝุ่นอย่างเงี้ย เขาก็ไม่มีใครกล้าซื้อยิ่งแถวนั้นนี่น่าจะขายไม่ได้เลย
ลูกน้องที่เข้ามาอยู่เนี่ยบางคนก็ออกไปหลายชุดเพราะว่าเขาทำความสะอาดไม่ไหวแล้วเขาก็บอกว่าเขาเจ็บหน้าอกอะไรอย่างเงี้ย
นานตั้งแต่ก่อนจะท้องลูกคนแรกอะเหมือนมีธุระต้องใช้ถนนเส้นนั้นบ่อย แล้วหนู เลือดออกอยู่เป็นเดือน เหมือนกับว่า เราไม่ได้ยกของหนักเราไม่ได้ทำอะไรแต่เราแค่นั่งรถเหมือนเราต้องเที่ยวถนนเส้นนั้นทุกวันทุกวันทุกวันน่ะ แล้วหมอก็เลยบอกว่าถ้าเป็นไปได้อะให้เลี่ยงถนนเส้นนั้นไปเลย
ขับรถมาหลบหลุมหลบทรายแล้วก็ ล้มคอไปฟาดกับ ฟุตบาทที่เกาะกลางถนนที่เขากำลังทำอยู่อะค่ะที่ยังไม่แล้วเสร็จ คอหักเลย เสียชีวิตคาที่
ประมาณว่าผู้รับเหมาที่มาทำอ่ะมันไม่ได้ใช่เป็นเจ้าของงานตัวจริง เป็นซับเข้ามาอยู่ได้ก็ไป อยู่ไม่ได้ก็ไปเพราะว่าเงินได้มั่งไม่ได้มั่งแมคโครเดี๋ยวมาสีเขียวสีเหลืองมาคือมันก็รู้เลยว่าผู้รับเหมาไม่ใช่เจ้าเดิม
อันนี้พี่รู้ไหมว่ามันเป็นความรับผิดชอบของใคร
ไม่รู้นะครับผม
อันนี้ไม่รู้เลยอะ
โครงการผมไม่ทราบแน่ชัดนะครับ ก็น่าจะเป็นของอบต.หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
ถ้าที่จริงแล้วถ้าเป็นอบต.มันไม่น่าจะนานขนาดนี้นะพี่เพราะว่าอบต.เขาก็ต้องใช้ทางเส้นนี้ใช่ไหม ถ้ามันอยู่ในความรับผิดชอบของเขา เขาจะปล่อยให้ทางเข้าบ้านเขาเป็นขนาดนี้เลยเหรอ
อบต.ต้องรับผิดชอบแต่จริงๆไม่ใช่มันเป็นกรมทางหลวงเขา
ตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 ที่พวกเราได้เข้ามารับตำแหน่งอบต.เราได้ทำการเร่งแก้ไขปัญหาอย่างเต็มที่แล้ว จึงพบว่า โครงการถนน 3013 อยู่นอกเหนืออำนาจ ที่จะทำให้แล้วเสร็จได้โดยอบต.เพียงฝ่ายเดียว แต่สิ่งที่เราทำได้คือ รับฟังเสียงของประชาชน และทำหน้าที่เป็นตัวแทนเพื่อผลักดันให้หน่วยงานผู้รับผิดชอบโครงการ รีบทำถนน 3013 ให้เสร็จโดยเร็วที่สุด นั่นคือ กรมทางหลวงชนบท
ก็อยากให้ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ มีความเกี่ยวข้องในเรื่องนี้โดยตรงก็อยากให้เร่ง ตรวจสอบให้หน่อยว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไรที่มันไม่แล้วเสร็จสักทีเพราะว่าประชาชนที่ใช้ชีวิตประจำวันก็คือค่อนข้างที่จะลำบากมากเกี่ยวกับหลุมกับบ่อกับฝุ่นละอองต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกวันเนี่ยไม่มีจะกินกันอยู่แล้วแต่ตอนนี้ถ้าเสร็จมา คนชาวบ้านน่ะจะได้มีเงินกินเยอะ และหาเงินด้วยตัวเองได้
มันไม่ใช่ดีกับผมไม่ใช่ดีแค่กับครอบครัวผมนะหรือกับคนอื่นเนี่ยก็การสัญจรมันก็สะดวกไง พวกพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาก็มาเปิดร้านได้ตามปกติ
ดีมากเลยค่ะ พี่ก็จะขายดีขึ้น ลูกน้องพี่ก็จะไม่เปลี่ยนหน้าบ่อย เพราะว่าเขาไม่อยากอยู่เพราะว่าฝุ่นมันเยอะ
การสัญจรไปมาก็จะสะดวกขึ้น ก็จะได้ลดในส่วนของเรื่องอุบัติเหตุด้วย
คือเราก็อยากให้มันเสร็จไวๆอ่ะ เพราะว่ามันยืดเยื้อมาตั้งนานแล้ว และเราเข้าออกก็ทรมานเนาะ